ครับสวัสดีครับพบกับพี่เปียกกับรายการพี่เปียกฟ้าเปิดนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องของพี่เปียกนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะช่องนี้ก็จะมีวาไรตี้มีเกมมีเทคนิคต่างๆมาเพิ่มมากขึ้นให้เราได้ดูกันนะฮะวันนี้พี่เปียกพามาเล่นเกม กิเลนพยองนั่นเองนะครับหรือว่าเกมกิเลนนะฮะ วันนี้พี่เปียกเริ่มต้นด้วยทุนห้าร้อยบาทเกมนี้เป็นเกมซื้อฟรีสปินนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดซื้อและไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่มีชื่อเสียงและค่อนข้างที่จะน่าเล่นทีเดียวนะฮะของค่าย pg นะฮะวันนี้พี่เปียกก็จะมาทำให้ดูนะครับ เกมนี้นะฮะเกมกิเลนนี่มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีตัวที่ให้เราบวกทั้ง ตัวหมุนฟรีนะฮะแล้วก็บวกตัวคูณเพิ่มขึ้นไปนะฮะอย่างสมมติบวกตัวบวกตัวคูณนี่สมมติเราได้คูณสามใช่ไหมฮะถ้ามันหมุนไปรอบต่อไปมันก็จะคูณไปอีกสามบวกไปอีกสามมันก็เป็นหกนะฮะเห็นไหมฮะ ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ถ้าตัวคูณยิ่งเยอะตัวคูณยิ่งเยอะเวลามันเข้า จับคู่ตัวหนักๆเนี่ยเราก็จะได้คูณเยอะมากขึ้นจะได้กำไรมากขึ้นได้โบนัสมากขึ้นนะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจและเป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งของค่าย pg เลยนะฮะ มาดูกันต่อไปฮะเริ่มต้นด้วยทุนห้าร้อยนะฮะ ถ้าห้าร้อยสำหรับเล่นเกมปัจจุบันนี้ถือว่าไม่เยอะนะฮะถือว่าเป็นทุนน้อยเหมือนกันนะฮะทุนห้าร้อยนะฮะ นี่เรายังเหลือ เรายังเหลือฟรีสปินอยู่นะฮะเรายังเหลือสปินได้นะฮะ นี่ไหมฮะอ่าเราได้ตัวบวกเพิ่มเข้ามาฮะเป็นตัวหมุนฟรีนะฮะ เครื่องหมายบวกแล้วก็คำว่าหนึ่งสปินนั่นคือบวกตัวบวกตัวตัวหมุนมาฮะบวกตัวหมุนฟรีนะครับอืมลิ้นพันกันนะครับพี่เปียกช่วงนี้ อ่าเรียบเรียบเรียงไม่ก็ถูกนะฮะอ่า แล้วก็หวังว่าพี่เปียกจะหาสาระอย่างนี้มาให้ทุกท่านได้ฟังได้ดูนะฮะเราไปใช้ประโยชน์กันได้นะฮะแล้วก็ขอไม่ขอแนะนำให้เล่นการพนันสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะฮะแต่สำหรับคนที่มีปัญหาก็เล่นด้วยความสนุกเล่นเล่นอย่างมีสตินะฮะเล่นมีสติเดี๋ยวก็มีสตังค์นะครับ <laughs> ถ้าเล่นไม่มีสติสตังค์หมดแน่นอนนะครับอ่า มาดูนะฮะ อ่าได้ตัวหมุนฟรีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะนี่คือมนต์เสน่ห์ของเกม กิเลนนะฮะ เรามีโอกาสที่ได้ตัวหมุนเพิ่มขึ้นมาในเกมได้ด้วยนะฮะอ่าเรามาซื้อกันต่อนะครับ เราจะซื้อจนกว่ามันจะให้เรานะฮะโหอันนี้ตัวตัวบวกตัวสปินตัวหมุนฟรีนี่ได้เยอะฮะ อันนี้เห็นไหมการเพิ่มตัวคูณเนี่ยคือคูณสองเวลามันจับคู่ได้หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะบวกไปสองครั้งนะฮะบวกไปอีกสองบวกไปอีกคูณสองนะฮะ เห็นไหมเราเริ่มจากบวกหนึ่งมันบวกไปอีกคูณสองใช่ไหมก็เป็นคูณสามนะครับ มันน่าสนุกตรงนี้แหละฮะมันมีความลุ้นในตัวเกมของมันนะครับ เกมของค่าย pg นี่ขอยอมรับเลยนะฮะว่าภาพเสียงนี่โอ้โหแบบดีมากนะเป็นเกมสล็อต สาม ดี ที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ได้นะครับ ทำภาพออกมาสวยงามได้ทีเดียวฮะ น่าเล่นนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าเกมของค่ายอื่นจะไม่น่าเล่นนะฮะก็น่าเล่นทุกค่ายนะฮะแต่ละเกมแต่ละค่ายก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไปนะฮะแต่ pg อย่างที่บอกนะฮะก็คือจุดเด่นก็ตรงที่เป็นสล็อต สาม ดี นะฮะภาพสวย ภาพสวยภาพคมชัดนะฮะและเสียง sound นี่แบบโอ้โหน่าตื่นเต้นน่าเล่นทีเดียวนะฮะ ใครสนใจตามพี่เปียกไปเล่นเกมนะฮะก็พี่เปียกพี่เปียกปักลิงก์ไว้ด้านล่างไปดูกันเลยนะครับ ไปลองเล่นกันเลยฮะช่วงนี้สำหรับค่ายลาวา วี ไอ พี หนึ่งหกแปดนะฮะโปรโมชั่นดีๆแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นนี่เขาให้เลยฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะรีบไปสมัครกันด่วนเลยนะครับ ตอนนี้นะเกมของเกมกิเลนก็ยังคงเล่นไปได้เรื่อยๆนะฮะ ยังถือว่าไม่แย่นะฮะยังมีการจับคู่เข้ามานะฮะ แต่เรามาดูกันตอนท้ายว่าในการซื้อฟรีสปินหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะครับ แล้วก็สำหรับน้องที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะครับผ่านไปเลยไม่ต้องแวะเข้ามาดูนะฮะเดี๋ยวตีตายเลยนะฮะ ห้ามดูเด็ดขาดนะฮะยังอายุยังไม่ถึงห้ามเด็ดขาดนะฮะพี่เปียกพี่เปียกพี่เปียกขอแนะนำว่าข้ามคลิปไปดูที่อื่นไปดูอย่างอื่นดีกว่านะฮะ โอเค ในระหว่างที่เราซื้อแล้วมันไม่เข้าเนี่ยนะฮะวิธีพี่เปียกจะใช้ก็คือ เรามาปั่นข้างนอกปั่นด้านนอกก่อนนะฮะ ปั่นด้านนอกก็มีโอกาสแตกได้นะครับ นี่ฮะยังยังจับคู่มาให้เราเรื่อยๆนี่ด้านนอกไม่ได้ซื้อนะฮะโอ้โหไหลถือว่าไหลเอาตัวโอ้โหนี่เป็นไงครับนี่ด้านนอกไม่ต้องซื้อได้มาห้าร้อยกว่านะฮะ คือถ้าเราซื้อแล้วถ้าเราต้องการรักษาทุนนะฮะเราซื้อคือคนเรามันจะซื้อมันไม่ได้เข้าทุกรอบนะฮะ มันก็จะมีช่วงที่เอ่อรอบที่เข้ากับรอบที่ไม่เข้านะฮะในระหว่างที่เรารอเนี่ยในระหว่างที่เรารอเราก็มาปั่นด้านนอกรอนะฮะมันก็มีโอกาสสร้างโบนัสได้ด้วยนะฮะ เกมนี้เล่นง่ายไม่ยากครับเกมนี้เกมนี้เล่นง่ายไม่ยากดูดูวิธีการที่พี่เปียกทำเลยนะฮะ ซื้อบ้างปั่นด้านนอกบ้างซื้อบ้างปั่นด้านนอกบ้างก็ดูดูเอานะฮะ เหมือนกับว่าเราปั่นเราปั่นรอรอบให้มันให้มันให้มันถึงจังหวะที่เราที่เราที่เราพอใจพอจังหวะที่เราพอใจแล้วคิดว่ามันน่าจะมาเราก็เข้าไปซื้อฟรีสปินได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ยตัววายออกดีมากเลยนะฮะเกมนี้ เกมนี้แนะนำเลยนะฮะสนุกค่ะสนุกแล้วก็ เป็นเกมที่ไม่ขี้เหนียวนะฮะให้เราได้เรื่อยๆนะฮะ แต่สำหรับกับเกมบางเกมพี่เปียกก็จะบอกว่าโอ้โหเกมนี้คือไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นคือมันไม่ให้เราเลยมันจะแดกเราอย่างเดียวเลยครับนะ สำหรับใครที่ชอบเล่นในทางสล็อตทุนน้อยก็นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ อ่ามาเรามาดูกันครับ ถึงจังหวะที่เราซื้อเราก็ได้ซื้อแล้วฮะ ก็ยังเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ อะไรครับและอย่างที่บอกเรามาได้ทุนห้าร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ทรงๆอยู่นะฮะรอจังหวะที่มันเข้านะฮะการบริหารการเลี้ยงทุนนี่สำคัญมากสำหรับการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนทุกเกมนะฮะหรือว่าทุกค่ายก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันก็ยังจับคู่มาให้เราได้เรื่อยๆนะฮะ
อันนี้พี่เปียก พี่เปียกมาเล่นเกมกิเลส
ใช่ครับกี่เลนครับนะ
กิเลน อ้าวคิดว่ากิเลส
ใช่ครับ เอ่อสี่เลนครับแถวบ้านผมสี่เลนฮะกำลังจะขยายห้าเลนบาร์ทุยโอ้โห
<laughs> ทุย ไม่ใช่ถนน
โอ้
โอ้ย
เอานาพูดมาถนนเลย เนี่ยมันเกมเกมนี้มันเกมที่สนุกผมว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยครับนะเกมกิเลนเนี่ย
มันน่ารักเลยนะ
ใช่มันคือเอาอย่างเงี้ยค่าย พี จี มันทำภาพได้สวยงามฮะเป็นเกมสล็อต สาม
ใช่
ดี ที่ว่าผมได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศเลยด้วยซ้ำฮะอันดับหนึ่งของโลกเลยฮะตอนนี้อ่ะ
ใช้คำว่าของโลกเลยใช่ไหม
ใช่ครับของโลกเลยฮะ
คือเกมมันแต่ละ แต่ละเกมนี้ต้องบอกเลยว่ารูปแบบความน่ารัก
แตกต่างกัน
สีสันของมันนี่คือแตกต่างกันไป
ใช่มันก็จะเป็นเป็นสไตล์ของแต่ละเกมแต่ละค่ายนะทำมา
นะฮะ ก็ดึงดูด อ่า น้องๆ ผู้หญิงผู้ชายไปนะครับ
ใช่ ครับ อันนี้คือพอเราซื้อฟรีสปินแล้วถ้ามันมันมันแตกไปแล้วใช่ไหมฮะเราก็อย่าเพิ่งซื้อซ้ำนะฮะแล้วก็ปั่นด้านนอกก่อน
นี่เป็นเทคนิค
จะเทคนิคของพี่เปียกนะฮะเป็นเทคนิคของผมเองครับ
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าเราต้องจับให้ถูกว่าอย่างสมมติเราเราแตกไปแล้วรอบนึงใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อซ้ำเนี่ยโอกาสที่มันจะออกซ้ำเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่
ยากใช่
ฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราอยากซื้อซื้อได้แต่ซื้อในราคาที่ต่ำลง เพื่อการ save ทุนนะฮะ
ครับผม
หรือไม่ก็มาปั่นด้านนอก ไปก่อนรอจังหวะ
อ๋อก็คือปั่น ปั่นให้มันแบบไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะปั่นรอรอบปั่นรอรอบให้มันให้มันใช่ฮะ
ปั่นรอรอบ สมมุติถ้ามันคือลายลงมาสวย เราก็คือเราก็ปั่นต่อไป
ใช่ใช่แล้วเราก็เข้าไปซื้อได้เลยเนี่ยเห็นไหมพอไลน์เริ่มมาแล้วก็เราก็ไปซื้อดู แต่ก็ไม่ได้ลองผลนะโอ้โหนี่ได้หกตัวเลยฮะ
โอ้ ทุกช่องเลย
ใช่ฮะแต่วิธีนี้ไม่ได้ลองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็อาจจะมีพลาดบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไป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 ได้ฮะอ่า
โอ้โห ตัวคูณสามด้วย
ใช่ครับคูณสามเวลาจับคู่ทีก็เพิ่มมาอีกสามเพิ่มมาอีกสามเพิ่มมาอีกสามนะฮะ
ใช่
แหมตัว วาย ออกแต่ไม่มีจับคู่ได้
นะฮะ ตัวคูณยังน้อยอยู่นะฮะ ต้องไปลุ้นไอ้ตัวคูณเยอะๆด้านหลังนะ
ใช่ครับ ใช่เคยเคยมีนะนะตัวคูณเยอะแต่ไม่ได้สักอันเลย
มีไหม
คูณสี่สิบละแต่ไม่ได้จับคู่ไม่ได้ไง
ก็คือ โอ้โห ตาย
ใช่ หรือจับคู่ได้ก็ได้บาทหนึ่งเงี้ยสี่สิบก็ได้สี่สิบบาท
อ๋อก็คือ
ใช่เพราะมันตัวคูณไงใช่ไหมฮะ
ก็คือสี่สิบเท่า
ใช่เพราะตัวใหญ่มันไม่เข้าครับ อ่านี่พอได้อยู่พอได้อยู่เป็นร้อยฮะพอได้อยู่ ก็ยังเหลือยังเหลือยังเหลือสปินหลายหลายอันนะฮะแต่ตอนนี้คูณสิบเก้าแล้วก็น่าลุ้นนะฮะน่าลุ้น
น่าลุ้นนะฮะ
อ่าใช่ฮะ
ขอให้เข้าช็อตใหญ่ๆหน่อย
ครับ
นะน่ายัง
นี่อ่าได้บวกสปินอันหนึ่งฮะอ่า
ได้บวกสปินมาเพิ่มนะ
ใช่อันนี้คือมนต์เสน่ห์เลยเป็นความน่าสนใจของเกมนี้นะฮะคือมันสามารถเพิ่มตัวสปินที่ที่เหลือให้เราเพิ่มขึ้นได้นะฮะ
ดูสิ เงียบ เฮ้ย อย่าเงียบนาน
อืม มันอาจจะเงียบรอรอกระโดดก็ได้นะ รอช็อตใหญ่เข้าใช่ไหม
ดูสิ โอ้โห
คนนี้เป็นคูณยี่แปดแล้วนะ
นะ ถ้าเขาตัว วาย สักหน่อยนะ
อืม อ่ะยังเหลืออีกไม่กี่ครั้งนะฮะ รอดูฮะ รอลุ้นว่าจะเข้าหรือเปล่า ก็ยังแจกมาให้เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้ทุนคืนมาแล้วก็ได้กำไรหน่อยนึงนะฮะ
โอ้ เงียบอย่างนี้
เงียบครับนะ
มีอะไรโทรมาตามแล้วกัน
<laughs> ใจเย็นๆนะ
<chuckles>
โอ้
โอ้โห คนใจร้อน
มวยเขาไม่ได้ดูยกแรกครับก็ดูสิบสองยกครับนะ
อืม
อ่านี่เราก็ซื้อราคาเดิมซ้ำไปฮะ ซื้อราคาเดิมซ้ำไป
โอ้ย อุ๊ยตัว
สังโอ้นี่ตัวบวกตัวบวกโอ้โห
โอ้โห
ตัวสปินให้เยอะ
แต่ละตัวขึ้นสองทั้งนั้นเลย
เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่สิบสามฮะ
โอ้ยสปี สปินเพิ่มนะฮะ แต่ตัวคูณลดลง
ใช่ ใช่ แต่ก็โอเคฮะ ตัวคูณก็เพิ่มมาทีละสองก็ยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ
เอาสิ ตอนนี้ยังคูณหนึ่งอยู่เลย มาขึ้นสามนะ เฮ้ย โอเค
อือหือ อ่ะ คูณสามแต่ก็ <laughs> ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ
อ๋อ นะ ช่วงต้นๆนะฮะ ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ตัวคูณยังน้อยอยู่นะครับ ต้องไปลุ้นที่ตัวคูณสูงๆตอนท้ายๆนะครับ บางครั้งตอนท้ายๆนะฮะ ตัวคูณสูงๆปั๊บ ก็ไม่มีลุ้นที่อะไรเลย
ใช่ ไม่มีประโยชน์ครับ ผมเคยเล่นบางเกมนะ ไปถึงขั้นแบบคูณห้าสิบอะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดอะ
อ่าฮะ
แต่จับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เสียเสียของมากครับ เสียของ และ และที่สำคัญคืออะไร ไอตัวโอ้โห
เฮ้ยดู ดูตัวนี้
นี่ไง อ่า เป็นไงฮะนะ
เป็นไงฮะ
นี่ขนาด เฮ้ย ยัง โอ้โหนะเป็นไง
ดูสิโห ต้องมาผึบผับผึบผับอย่างนี้นะ
เอ
โอ้โห
อ
ตื่นเต้นจะตาย
มาผึกผับผึกผับเป็นเปียงข่าวเลยครับนะ
ดูสิ ดูสิ เหลืออีกสี่ครั้งนะฮะเอาเพิ่มมา
อ่าเดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มมาอีกฮะ เนี่ยมันเกม เกมที่น่าเล่นนะ เกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งเลยก็ได้ว่าได้นะฮะ อันนี้ได้เพิ่มตัวคูณ
เกมมันน่ารักเลยนะ
ใช่ครับนะ
คือมันน่ารัก อ่า คือมันทำแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ เหมาะ เหมาะเออ
ใช่ มันสบายตาเออ เหมาะสำหรับ เอาอย่างนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเล่นได้
ใช่ใช่ใช่
แต่เวลาผู้ชายก็ชอบสายโหดๆหน่อยก็ไปพวกแนวซื้อฟรีสปินหนักๆหน่อยอะไรอย่างงี้ไหมฮะ หรือว่าแบบมาจองเวอะไรเงี้ย อ่า เล่นกันโหดๆอย่างเงี้ย
ไม่จงเฟยไม่มีซื้อนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเราชอบหนักๆไง ชอบโหดๆไงฮะ
อ๋อ
สายผู้ที่ผู้ชายชอบไงแบบเล่น gamble gamble อย่างเงี้ยอ่า
มาอีกนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แปดคูณสองครับ
นะ แต่ แต่ยังไงสปินมันสามารถได้ในสปินได้นะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ได้มาเพิ่มอีกหนึ่ง
ก็ถือว่ามันก็ไม่ขี้เหนียวนะนะ มันก็แจกให้เราเรื่อยๆนะ
แต่มันก็มีนะก็
แต่แจกแจกงั้นไม่เอาขอไปแจกตังค์ได้ไหมครับ
<chuckles>
<laughs> มึงแบบมึงให้กูกูปั่นเพิ่มได้ฟรีสปินเพิ่มนะแต่เออแต่ไม่ให้กูแตก
เออ ก็คือให้สปินเพิ่มไงก็คือจะเอ่อ จะได้ไม่เหงาไงครับ
เออโอ้เอามาทำไมครับ
<chuckles>
บ้าบอ
ก็ไม่รู้ ไม่รู้ความต้องการของคุณว่าต้องการยังไง
ผมต้องการเงินครับ
ก็ไม่รู้คุณ
พูดตรงๆเลยครับ
ก็ต้องแจ้งเขาไปสิ
แจ้งที่ใครนะครับ
แจ้งที่ผมเนี่ยแหละ
โอ้โหคุณคือคุณเป็นเจ้าของค่าย pg
ผมไม่ได้เป็นนะ แต่ผมสามารถ
อ๋อ
อ่า โทรไปสั่งได้
โทรไปสั่ง
ใช่ครับ สั่ง เอ่อ อยากกินอะไรก็สั่งมา
อ๋ออันนั้นสั่งแก๊ปหรือเปล่าฮะ
ใช่ ใช่ครับ สั่ง Grab ทุย
โอ้โหขนาดคุณไปสั่งข้าวป้าหน้าปากซอยนี่คุณจะสั่งผิดสั่งถูกโอ้โหโอ้โหนี่นี่โอ้โหพันนี่พันสามนะ
เออ โม้ไปเยอะ
อืม
ลืมดู
ได้อยู่นะได้อยู่นะเกมนี้
เออ ดูสิ เห็นไหม คูณ สิบห้า แล้วนะ เอาสิ
ปั๊บเข้าไปเอออ่ามันอย่างนี้สมน้ำสมเนื้อถ้าตัวคูณสิบขึ้นนะนะนะ
นะ
เวลามันเข้าเนี่ยมันได้นะ
ต้องคูณ สิบห้า ขึ้นน่ะ
ใช่นี่ไปไกลแล้วไปไกลแล้วไม่ต่อโอ้โหอ่าแต่ว่าโอเคเพราะว่ารอบนี้เราซื้อเราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบเหลืออีกสองครั้งมาไหมอ่าเพิ่มออกไปอีกฮะเพิ่มสปินให้ฮึบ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 เงียบกริบอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าประสบความสำเร็จฮะสำหรับรอบนี้
ซื้อไปเท่าไรเมื่อสักครู่นี้
เมื่อกี้ซื้อเป็นราคาสิบบาทครับนะ
โอเค
ใช่อันนี้เราปรับลงมาห้าบาทนะฮะ
ห้า บาทก็ประมาณ สามเจ็ดห้า
ใช่ครับอ่ามาลุ้นกันต่อครับแต่ไม่เคยไม่เคยแบบเริ่มต้นแล้วได้ตัวคูณเยอะเลยนะมันก็ให้ประมาณเนี้ยประมาณสองสามประมาณเนี้ย
ก็คือมัน ใช่ ๆๆ
อืม
คือถ้าตัวคูณสูง ๆ ตัวคูณ สี่ ใช่ไหม สปินก็จะเหลือน้อย
อืมเกมมันก็รู้วิธีแจกนะ
อา มันรู้วิธีนะครับ เพราะว่ามันก็จับจุดคนเล่นได้
<laughs> ใช่ฉะนั้นเราต้องจับจุดมันให้ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ถามว่าได้ไหม ถ ก็จับจุดได้ครับ แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จสักที
อ่า
<laughs>
<laughs> ไม่ผมว่ามันก็ต้องมีบ้างนะตามอัตราส่วนมันก็นะ
อะฮะ
แค่ลองแบบว่าเล่นเสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวก็ไม่มีคนเล่นไปนะมันก็ต้องมีให้ได้บ้างใช่ไหม
คือดูทรงแล้วอะ คือเกมมันก็จะกินเราไปครั้งละ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะกินเราประมาณ ประมาณ สิบยี่สิบ สิบยี่สิบ อะครับ แล้วพอกินเสร็จมันก็จะเอาตัวที่เรา
อืม
มันกินเราไปอะ เอามาแจกเราอีกที
อ๋อมาวนใช่ป่ะฮะ
ใช่ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืมน่าคิดน่าคิดครับน่าคิดนะฮะ
นะครับ มันก็จะเอาที่เรากินมัน เออ มันกินเราไปแล้วเอามาแจกให้เรา เราก็ดีใจ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแปลก ๆ เว้ย เนี่ย ลองคำนวณดูนะครับ
มันมันมันเป็นอัตราส่วนผมว่านะที่ระบบเขาคิดมาเป็นอัตราส่วนที่แบบว่า
อืม
เอ่ออย่างสมมติคุณชนะตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะไปถัวเฉลี่ยไปอะไรของมันนะฮะ
ใช่
ฉะนั้นเราก็ต้องดูดูดูจังหวะให้ออกฮะถ้าช่วงไหนที่มันไม่น่าไม่น่าให้นะไม่น่าให้เราก็เบรกก่อนหรือว่าเล่นเบาๆไปใช่ไหมฮะ
อือฮึ
อ่า
บางครั้งเหมือนมันให้แล้วนะครับ ว่าเอ้ยช็อตใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับสมมติ
ใช่ จะไปต่อไม่ได้นะ
อ่าไปให้ช็อตใหญ่นะครับ คือทางที่ดีคือควรจะเลิกนะฮะอย่ายื้อต่อนะครับ ไม่มีทางหรอกที่เกมมันจะให้เราตลอดเวลา
อะไรอย่างไอ้พวกที่แบบโหนักปั่นเขาปั่นทีแตกเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยเนี่ยมันยังไงอะนะ
ไอ้พวกนั้นคือพี่คิดว่านะ เท่าที่พี่ ก็เล่นๆตามพวกมันไปนะครับ ก็ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของดวงด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของทุน
อืม อืม
บางครั้งทุนหนาก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้นะฮะ
ใช่
อันนี้พูดเลยทุนหนาไม่ใช่ว่าจะได้
เล่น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 มีทุนแต่ไม่มีเทคนิคก็ก็ก็
ก็ใช่ฮะก็ยากครับ
ก็ยากยากค่ะยากเออ
ต้องเรียนรู้เรื่องเกมด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โห คูณยี่สิบสามไม่สบายใจเลยครับนะ
ก็ถือว่าโหดนะ ไล่ไล่
ใช่
ไล่หลังสิบห้าขึ้นไปนี่คือถือว่าโหด
ใช่ครับ เอาจริงที่พูดถึงว่ารอบเนี้ยเกมเนี้ยผมว่ามันได้เรื่อยๆมันได้เรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าเรารู้รู้จังหวะที่ว่าจะ bet ต่ำ bet สูงเท่านั้นแหละฮะจะซื้อซื้อในราคาต่ำในราคาสูงในบางจังหวะไหนใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างออกเราซื้อราคาสูงไปแล้วไม่เข้าเราก็ลองปรับลงมา อ่า
ก็คืออย่าไปยึดติดที่เบ็ดเดิมๆนะฮะ
ใช่ใช่อย่าไปย้ำเพราะว่ามันไปเร็วมากพุ่งตรงฮะ เวลามันให้มันให้มันให้ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะเอาจริง เออ
เคยลองจับทางมันมาหลายสไตล์แล้วนะ หลายสูตรหลายสไตล์เลยนะครับ แต่ทางที่ดีคือพี่คิดว่า ถ้าบวกแล้วอ่ะ สมมติเราทุนเรามา สองพัน บวกไปสัก หมื่นสองหมื่น หรือว่า หกเจ็ดพัน คือเลิกได้เลิกเลยนะครับ วันนั้นถือว่าคุณมีรายได้ละ
อืม
จริงๆยึด
ใช่แต่บางคนบางคนเขาก็คือมันต้องมีเป้าหมายไงใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
มันต้องมีการวางแผนไว้วันนี้คุณต้องการเท่าไหร่เพราะถ้าไม่งั้นไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นปั๊บคือไม่มี limit อ่ะแล้วคุณก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเรื่อยๆถูกไหม
บางครั้งเป้าหมายของคุณก็อย่าเลยเถิดเกิน limit ทุนของคุณด้วยนะฮะ
ใช
บางครั้งเอ้ยทุนมา
่
สามสี่ร้อย เป้าหมายคุณไปที่ หมื่นสองหมื่นนี่ก็ไม่ใช่นะฮะ
ถ้าไปถ้าเป็นผมในสมัยก่อนเนี่ยเป้าหมายผมก็จะไปไปแถวรัชดงรัชดาพระรามเก้าอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนั้นคือคุณคิดจะตีหม้ออย่างเดียวอะฮะก่อนจะเข้าบ้านนะ
ไม่ไปปลาผมจะไปห้วยขวางครับนะจะไปซื้อขนมจีน
อันนี้รู้มือกันอยู่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะฮะ <laughs>
<laughs> โอ้นี่คูณสามสิบเจ็ด
โอ้ไล่ขึ้นสามเก้าแล้วนะฮะ
ใช่ นี่จากทุนห้าร้อยนะครับนะนี่ผมมาสี่พันแล้วนะฮะ แล้วก็
โอเคนะ
โอเคครับนะนี่ผมก็ได้ตามเป้าหมายที่ผมคิดว่าโอเคแล้วแหละอ่าคือไม่ไม่เหมาะกับการจะฝืนต่อนะฮะ
เออ
จะไปทำอะไรได้วันขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อย
ครับนี่ได้วันละสามสี่พันก็โอเคป่ะ
ถือว่าโอเคนะ ก็นั่งแป๊บๆๆเองนะครับ
<laughs> ได้ เอาละครับท้ายคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยและขอบคุณนั่งงาด้วยนะฮะที่มาจอยกันนะฮะและเจอกันคลิปหน้านะครับ bye bye จุกรู